ใครคอมช้าเล่นเกมไม่ไหลลื่น อัพสเปค ก็ราคาสูงเหลือเกิน เรามีวิธีมาแนะนำสำหรับคนที่ว่างบน้อย มีคอมอยู่แล้วแต่อยากเล่นเกมได้ดียิ่งขึ้นไปรับชมกันเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งคอมพิวเตอร์ให้มีความลื่นไหลนะครับในการใช้งานในการเล่นเกมนะครับ อย่างแรกเราต้องเปิดโหมดเกมก่อนนะครับ เสร็จแล้วขั้นตอนสำคัญเลยก็คือการเลือก Register Editor นะครับ ก็คือการปรับตั้งค่าคอมพิวเตอร์ให้มีความ smooth ลื่นไหลยิ่งขึ้นนะครับ โดยกดเลือกนะครับที่ Register Editor เสร็จแล้วก็ไปที่ HKey Local นะครับ Machine นะครับ แล้วก็กดเลือก System นะครับผม ก็กดที่ Current Control Set นะครับ หลังจากนั้นก็กด Service ตามด้วย TCP/IP แล้วก็กดเลือก Parameter นะครับ ก็ไปเลือกที่ตั้งค่า Parameter ต่อนะครับ หลังจากนั้นก็คลิกขวานะครับที่ Interface นะครับ แล้วก็เลือกเป็น New DWORD นะครับ 32 bit value นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับเป็น TCP ACK Frequency นะ แล้วก็กด Enter นะครับ เลือก New อีกครั้งนะครับ New DWORD 32 bit value อีกครั้งนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็น TCP no delay นะครับ เมื่อเราเปลี่ยนชื่อเป็น TCP no delay แล้วเนี่ย ให้เราเนี่ยดับเบิลคลิกทั้งสองรายการเมื่อกี้นะครับ ปกติค่าพารามิเตอร์เนี่ยมันจะเป็น0อยู่ ให้เราเปลี่ยนจาก0เนี่ยให้กลายเป็น1นะครับ แค่นั้นนะครับ กดโอเคนะครับ แล้วก็ออกได้นะครับ ต่อไปก็คือการกระทำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบ้างครับ แล้วก็คือกด Windows I นะครับ เพื่อไปที่ Setting นะครับ แล้วก็กดค้นหา Network and Internet นะครับ แล้วก็ไปที่ Change Adapter Setting หลังจากนั้นก็กดเลือก Property นะครับ Change Adapter Setting ก่อนนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นโชว์ Wi-Fi ที่เราใช้งานอยู่ให้กดคลิกขวาแล้วก็เลือก Property นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Internet Protocol เวอร์ชัน4 นะ หลังจากนั้นเราก็ไปเปลี่ยนนะครับ DNS ทั้ง 2 อันนะครับ จากที่เป็น auto อยู่แล้วก็เลือกไปที่อีกอันหนึ่งเพื่อจะ setting ค่านะครับ ปกติเนี่ยข้างบนทั้งและก็ข้างล่างจะเป็น auto แล้วก็เปลี่ยนข้างบนให้เป็น 1.1.1.1 นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็เปลี่ยนเป็น 1.0.0.1 นะครับ แล้วก็กดโอเค ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ การตั้งค่านะครับ ใครเอาไปลองทำตามดูแล้ว มีผลยังไงบ้าง สามารถเล่นเกมได้ดีขึ้นยังไงบ้าง บอกด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ